ทำอย่างไรไม่ให้เป็นคนคิดมาก หนึ่ง กำหนดเวลาหยุดคิด เมื่อคิดถึงเรื่องใดซ้ำๆมากเกินไป ก็ให้กำหนดเวลาหยุดคิดเรื่องนั้นเอาไว้ เหมือนกับเวลาเลิกงาน หรือเวลาหมดเวลาการแข่งขัน เวลามีเสียงนกหวีดปรี๊ดหมดเวลาขึ้นมา ไม่ว่าจะเล่นถึงตอนไหนก็ต้องหยุดเล่นจนได้ครับ กำหนดเวลาไว้เลยว่าจะคิดอีก ยี่สิบ นาที หรือถึงเวลา สิบ โมง เราจะหยุดคิดเรื่องนี้ พอถึงเวลาก็ให้พูดย้ำๆกับตัวเองว่าหยุดคิด หยุดคิด หยุดคิด เลิกแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอกลับไปคิดเรื่องเดิมอีก ก็สั่งตัวเองให้หยุดคิดใหม่ จนกว่าจะไม่กลับไปคิดในเรื่องเดิม การควบคุมความคิดของคนอื่นนั้นทำไม่ง่าย สิ่งเดียวที่เรากำหนดทั้งหมดได้ ก็คือความคิดในใจของเราเอง สอง ทดแทนด้วยความคิดอื่น หลังจากกำหนดเวลาคิดและสั่งจิตให้หยุดคิดต่อแล้ว แต่ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจิตของใครก็ไม่ได้เชื่องจนเชื่อฟังได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ เพราะคอยแต่จะหันกลับไปคิดแต่ในเรื่องเดิมๆ วิธีการก็คือให้ทดแทนความคิดเดิมด้วยความคิดใหม่ เช่นกำลังคิดมากว่าเรากำลังจะติดโควิดไหมเนี่ย ก็ให้เปลี่ยนความคิดใหม่เป็น เอ๊ะ พรุ่งนี้ต้องทำอะไรตระเตรียมการเอาไว้แล้วหรือยังแต่การจะสวิตช์ความคิดจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆ มันต้องอาศัยตัวช่วย นั่นก็คือการทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาครับ เช่นออกกำลังกายออกไปข้างนอกออกไปคุยกับเพื่อน หรืออาจจะทำงานอดิเรกก็ได้ เมื่อร่างกายเปลี่ยนอิริยาบถไปก็จะทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนได้ง่ายยิ่งขึ้น เมื่อใจจดจ่อกับกิจกรรมที่เปลี่ยนไปความคิดของเราก็จะได้เปลี่ยนแปลง สาม คิดแต่ด้านดีๆ บางครั้งเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิด หรือเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้ว แต่ความกังวลหรือความไม่สบายใจที่ยังทำร้ายเราได้อีกมาก มันมาจากความคิดในใจของเราเองครับ จินตนาการที่เราสร้างสรรค์ต่อเติมเข้าไป จะสร้างความกังวลใจให้มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆดังนั้นถ้าหยุดคิดไม่ได้ก็ให้คิดแต่ด้านดีๆเข้าไว้ เช่นแต่คิดว่าคนอื่นเขาจะนินทาว่าร้ายเราไหมเนี่ย ก็คิดใหม่ว่าเฮ้ยไม่มีใครก็สนใจเราหรอก เพราะมันมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจมากกว่า หรือถ้าเราบอกว่าถ้าเขาไม่รับเราเข้าทำงาน โอ้โหเราคงจะแย่แน่เลย ก็เปลี่ยนใหม่เป็นเขาต้องรับเราเข้าทำงาน เพราะคุณสมบัติของเราครบถ้วน แต่ถ้าเขาไม่รับก็ไม่เป็นไร เพราะเราทำได้ดีที่สุดแล้ว คิดร้ายก็ทำลายความรู้สึกที่มี คิดดีก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ ชีวิตคนจะเป็นเช่นใด ขึ้นอยู่กับเลือกความคิดแบบไหนให้ตัวเอง สี่ ลงมือทำ ถ้ามัวแต่คิดมากกังวลใจว่าจะทำได้ไหม หรือพูดออกไปแล้วเนี่ยเขาจะรับฟังเราหรือเปล่า ต่อให้คิดมากเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมา มีแต่ความทุกข์ใจ วิธีการก็คือเพื่อให้หายสงสัย ให้ลงมือทำไปเลย ทำดูก็จะได้รู้ว่าทำได้หรือไม่ พูดออกไปก็จะได้รู้ว่าเขาจะรับฟังหรือไม่ฟัง ดีกว่ามานั่งกังวลใจว่าทำแล้วจะสำเร็จไหม พูดออกไปแล้วเขาจะโกรธเราหรือเปล่า หรือไปขอความช่วยเหลือเขา เขาไม่ช่วยกลับมาแล้วจะทำยังไง ก็เพราะยังไม่ทำสักที มันถึงได้มีแต่ความกังวลใจไงล่ะครับ เท่ากับติดอยู่ในกับดักของความทุกข์ที่ไม่มีทางหาทางออกไปได้ ลงมือทำจะได้คำตอบว่าทำได้หรือไม่ได้ หายกังวลใจ แต่ถ้าไม่ทำก็คิดมากต่อไป เพราะผลที่ตามมาของการไม่กล้าทำ